อ่าคิวอยู่ดี <laughs> ห้อ่งบีอะ
ใช
ใช่เหรอเขาไปเขาเขาเขาไปเขาไปนี่ห้องบีด้วยเหรอ
เก็บข้าวเก็บของแถมอาหาร ไม่ไม่ถ้าสมมติอะจะเข้าได้ได้เข้าห้องบีอะ
ก็เหมือนวีบีไง วี บี ยังต้องหนีเลย
เออ เก็บข้าวเก็บของหนีเมืองไอ้เหี้ย
เขาลงไหนเอล
วี บีไปโมซ้าย
เก็บแทบ
โปโซ
บนอยู่
ไม่ทัน
เหรอบีคอปอะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่พี่
โอเคโอเค
เนี่ยถ้าเขาลงเสร็จอ่ะเขาเขาจะรีบมายึดเขานี้เลยสามเขาเนี้ยมันสักเขา
ห้องปิงป่ะปิงสามร้อยนะ พี่โอบ้านไหนนะที่พี่บอกว่ามีรถอะบ้าน A หรือบ้านอะไรนะ
บ้านเอ
ตรงไหนตรงบ้านที่มันมีอะไรล้อมรอบเลยใช่ไหมมันจะมี buggy drop ตรงกลางใช่ป่ะ
เนี่ยบ้าน แถวเนี้ยบ้านแถวเนี้ยบ้านแถวเนี้ย
มันจะเป็นบ้านเราจะมี buggy drop กลางบ้านเลยใช่ป่ะ
อืมมันจะมีรถจอดอยู่หลังบ้านเว้ย
โอเคงั้นผมดูบ้านขวาก่อนเพราะบ้านซ้ายผมว่าไม่มีหรอก
แต่มันไม่ชัวร์มันประมาณ เปอร์เซ็นต์รถมันประมาณบ้านพี่อะ นี่ตกลงมึงจะเลิกลงซีกันจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ยหกสิบห้า
เอาเรายิงยิง
เออก็ตรงนี้ไง ดีแล้วนี่
เอาเอาเหมือนเมื่อวานเลยไหมพี่ที่แบบว่าแมประเบิด
จัดไป
แมประเบ
แมประเบิ
เดินลุยไหนตรงนั้
ด
ิด
นก็แตกอย่างเงี้ย
เออ
ใครมางัดก็แตกอ่ะ
แต่เราต้องเซตไว้ให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
หมายถึงมันแหละหมายถึงมันแหละ
เอ้ยมันนะเด
เออไปถึงเราดิเฮ้ยพี่แกให้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
สามสิบ
ผมไม่ถึงนะเว้ยพี่ผมสองพันเมตรอะ
มึงก็ไปหาตัดรถดิโทนี่ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่น่าโง่
เออจะหาตัดรถแถวได้ถนนนะ
พี่ไม่เห็นใครบินมากับพี่
โอ้ไม่มีก็แย่แล้ว โอ้มีคนตัดรถบ้านล่างมาแล้วเฮียไม่ทัน ถึงบ้านพี่ปะ
ของพี่อะถึง
ของผมไม่ถึงอ่ะ แต่เกฟไม่มีคนนะ
เออเกมไม่มีคน
พี่อ่านตัดรถเกฟไปหน่อยพี่อ่านตัดรถเกฟไปหน่อย
ไม่แวะเข้าไปอะ
เออมาเข้าเก
บ้านพี่ไม่มีรถ
ผมผม
มดีกว่าไหม
ผมเอารถนะผมเอารถตู้นะแต่แก๊ปหยาดตรงมาร์คผมมีรถ
เออ
อ่าพี่ยังไม่เห็นใครเอานะรถตู้คันนั้นอะพี่
ตู้
พี่อ่านต้องเอาเฮ้ยมีคนเด้าร่มอยู่มีคนเด้าร่มอยู่
มองเห็นอยู่ ได้ไปไหน
เฮ้ยมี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 ทับซีทับซี
มาทับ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 ซีเล็กผม กูได้ปืน
อ่าเพล
กินดิ กินไปกินไป
มั่นใจนะ
แป๊บนึงมันอยู่บ้านล่างมัน
มันซีเล็ก
ผมได้รถผมได้รถ
มันไม่ได้ทับกูตรงๆอ่ะเข้าใจปะมันอยู่บ้านล่างไว้
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแก๊ปหยาดมีคนด้วย
เดสแม่ตรงกูมี
ตรงม้าเขียวผมมี
ครับ ต้องผมมีนะผมขอเพย์นะ
รู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวพี่พี่ไปพี่ไป
อ่าเล่นเลย
ผมอาจจะตายผมอาจจะตาย
ที่พี่
ช่วยไหม
กูอาจจะตายแต่กูต้องเพย์
อยู่ประมาณไหนจริงเดี๋ยวกูไปช่วยหาเหลี่ยมดู
มันจะกินกู มันรอเพื่อนอยู่
กี่ตัวกี่ตัวมันกี่ตัวพี่ได้ปืนจะรีบไปช่วยรู้เรื่องรู้เรื่อง
ตัวเดียวตัวเดียวตรงผมตัวเดียวตรงผมตัวเดียว
พี่เชื่อมละ
ได้ปืนละกำลังจะไปช่วย
เฮ้ยกูเชื่อมได้กูอยู่บนหัวมึงเลย
ให้พี่ชนชนไหน mark mark เลยให้พี่ชนไหน mark เลย
โอเคโอเค ตรงตรงเลย
ตรงไหน
พี่ชนไหน
มีตัวเดียว
ปิง
ได้มาร์กเลย
มีสกา มีสกา
โอเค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 
มันอยู่ตรงประตูอะตรงตรงตึกผมเลย
พี่ไปละพี่ไปละ
มารอเพื่อนอยู่
มาหนึ่งมาหนึ่งนะเฮ้ยกูน่าจะแดกเพื่อนมาได้เพื่อนมันจะวิ่ง
โอเคโอเค
พี่ขู่ให้พี่ขู่ให้
เพื่อนวิ่ง
โอเคโอเค
เพื่อนมันวิ่งลงไอ้ปิงปิดปิดหลังหน่อยเพื่อนมันจะวิ่งลงไปเดี๋ยวกูรอยิงฟรีเพื่อนมีวิ่งลายลงกูไปเลย
โหห้าร้อยเมตร
ติ๊กฟ้า
ใจเย็นนะสี่ร้อยเมตร
แต่ติ๊กฟ้าเหรอติ๊กฟ้าก็ต้องเจอพี่ดิ
เออเออเดี๋ยวพี่รอยิงเลยมันวิ่งมาแถวเนี้ย
วิ่งมายัง
มันไม่รอเว้ย
ยังยังเสื้อชุดเพชรเสื้อชุดเพชร
พี่ผมไปชนนะพี่จะไปไหม
พี่โอดูแถวหน้าผมพี่โอดูแถวหน้าผม
มาชนเลยมาชนเลย
โอเคโอเคผมชนผมชน
มีไหม
ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตรงไหน
หน้าประตู
ตรงตรงชี้ฟ้า
เออหน้าประตูเห็นแล้ว
มามามา
ย้ายย้ายไปข้างหน้า สวยสวย
น็อกน็อกน็อก
สวย
เล่นไปก่อนนะเล่นไปก่อนนะไม่ต้องช่วย
ซ้ำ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 
โอเคโอเค
มีตัวฟรีอีกไหม ตรงไหน
ไม่ไม่ตรงตรงผมไม่มีตรงผมไม่มีนะ
ตัวผมแดกได้
อยู่ตรงไหนโทนี่อยู่ตรงมึงเหรอ
ผมเห็นตัวเดียว
ตัวผมตายแล้วตัวผมตายแล้ว
โอเคโอเค
โอเค
ตรงนี้แค่ตัวเดียวนะเดี๋ยวพี่เก็บของนะ
ตัวผมก็ตัวเดียว
เองเก็บก่อนเลยเองเก็บก่อนเลย
ผมขอเอ็มโฟร์ นะเออผมขอเอ็มโฟร์นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ในเกมมีหรือเปล่าผมไม่รู้นะเว้ย
พอแล้วพอแล้ว
กลับไปฟาร์มดีกว่าพี่ว่านะ
เอ้ยคูณสามอยู่นี่คูณสามอยู่นี่
กลับฟัง
คูณสามอยู่นี่เอ่อ
เราฟาร์มเนี่ยเราฟาร์มนี่ให้เสร็จไปก่อนก็ได้แล้วกลับไปฟาร์มได้
โอเคพี่
นี่นี่คูณสามคูณสาม
เออพี่อ่านพี่อ่านพี่อ่านอยู่กับผมก่อนได้ปะ
อ่าได้ได้ได้
โอเคพี่มีรถ
กูก็ต้องอยู่ด้วยอ่ะ
พี่มีรถใช่ปะ
มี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 คันหนึ่ง
นั้นเอ้ยงั้นไม่เอาไม่เอาเลยเหรอไปเดี๋ยวเสียเวลาไปหารถก่อน
อยู่ด้วยกันเลยเลยไหมล่ะ
ไปหารถก่อนไปหารถก่อนไปไปสองคนไปหารถก่อนถ้าว่าง
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ต้องไปหารถก่อนพี่
อ่านไปหาหมวกก่อนอัน
เออโอเค
เดี๋ยวพี่ไปอ่ะโทนี่เอง
เดี๋ยวผมอยู่กับปิงก็ได้เดี๋ยวผมอยู่กับปิงก็ได้หรือยังไง
อ่าโอเค
โอเคโอเคโทนี่อยู่กับกูนะ
ผมไม่มีหมวกนะ
ผม ผมไปหาหมวกก็ได้งั้นอ่ะ
ปั๊มยาแป๊บกูปั๊มยาแป๊บ
มาโทนี่มา
มีคนตัดรถบ้านนี้ตัวหนึ่งติ๊กฟ้า
เสียง เสียงใครโดดวะ
เฮ้ยโทนี่
อุ้ยโดด
มุมผมไม่เห็นนะมุมผมไม่เห็น
ตีขวาให้หน่อยตีขวาให้หน่อย
ผมมองไม่เห็นเลยว่ะมามางั้นวิ่งมาพี่มาละ
เจ๊ปูอ่ะ
พี่สโมคขวาให้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยสวย
โอเคโอเค
เหลือซ้ายซ้ายเน็ตพี่
ในในโบสอีกตัว
ในบทในบท
โอ ดับเบิลยูที่ใหม่
พี่รอพี่รอ
โหโทษว่ะโทนี่เฮีย
อยู่โบสถ์หน้าพี่เลย
หน้าประตู
เออเนี่ยหน้าประตูเลยพี่เปิดประตูนะ
ปั๊บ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 
โอ ดับเบิลยู โดนไฟนอลอีกตัวใจเย็น
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว
น็อกน็อกน็อก
สวย
สวย
สองสวย
สวยสวยสวย
สามก่อน โอ ดับเบิลยู เขาโดน
พี่ยัด
พี่อยู่ได้เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ไฟนอลอยู่เห็นปะ ดูฟีดเขาไฟกับไฟนอลอยู่เว้ย
โอเคโอเค
สามเจปูด้วย
เอ้ยคิวอีกตัวใครซ้ำให้ซ้ำ
ตามละ
เออตายแล้ว
แล้วใช่ป่ะโอเคโอเคสวยสวย
ไม่มีใครซ้ำไม่มีใครซ้ำไปชุบ
ชูพี่โอไปไปชูพี่โอไป
ได้แล้วและซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบไม่ไม่เดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวผมไปชุบเอง
โทษทีว่ะโทนี่พี่ ไม่โฟกัสว่ะเฮีย
ไม่มา
อืม
แม่งเป็นผมผมก็คิดไม่ถึงหรอกไอ้สัตว์
ไม่แต่ผมผมเพิ่งได้ยินเสียงโดดตะกี้พี่จริงๆนะผมเพิ่งได้ยินเสียงโดด
เออไอ้เหี้ยเออ
ตอนแรกผมก็นึกว่าทีมทีมเราโดดเว้ยผมเลยไม่ชัวร์
ไม่เว้ยคือ ผมผมเห็นพี่โอวิ่งไปแล้วนึกว่าผมพี่โอรอดกูจะวิ่งตามไอ้สัตว์กูไม่รอดไอ้เหี้ย
ผมผมก็เลยเอะไง
อยู่ไม่ได้เฮียอยู่ตายแน่
ลูกเขียวอยู่นี่เยอะมากเลยนะศพเนี้ยอยู่ด้วย
เฮ้ยเก็บรถก่อนได้ป่ะปิงเก็บรถให้พี่ก่อนพี่ปั๊มยาแป๊บนึง
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
รถอยู่หน้าโบสถ์ไงยิงควังแล้วมั้งน่ะ
โอ้โหเชี่ยควันขึ้นว่ะพี่
พังแล้วพังแล้วควันขึ้นแล้วที่ผมไม่อยู่ไง
อุ้ยจะพังแล้วอีกสองนัดเอง
เราไปตีซีไหมเผื่อได้รถ
ไปตีซีปะ
ใช่ไฟนอลไฟนอลไม่ครบไฟนอลกับ
เผื่อได้รถแถวลาเบนด้วย
โอ ดับเบิลยู ไม่ครบแน่นอนอ่ะแต่กี้มันตัดกันไปได้อย่างละหนึ่ง
ลาลาเบนเออว่ะไม่ลาเบนไม่มีพี่เมื่อกี้ผมขับไปแล้วตรงตรง mark เลยไม่มีนะ
เอองั้นเราไปลาเบนไหมไปฟาไปหารถก่อน
แล้ว โอเคโอเค
เออนั่นดิไปดิปะ
คิดว่าไงเข้าไปจะยิ่งสูญเสีย
ได้ได้ได้แล้วก็แล้วก็ม้าเขียวผมมีนะที่ไอตัวหนึ่งอะไม่รู้ว่าใช่ตี้นั้นหรือเปล่า
โอเค ปิงมารับพี่หน่อย
โอเคโอเค รถรถพัง <laughs> รถพังแล้ว
งั้นเราก็ต้องวิ่ง
ลูกลูกเขียวไม่มีใครเอาหรอลูกเขียวเยอะมากเลยเนี่ย
ต้องวิ่งไปต้อง
เอาเอาเอาเก็บมาก็ได้
มีแล้วผมมีแล้ว
มันเยอะมากเลยอะพี่ผมเก็บไม่พออะพี่เอาเท่าไหร่
เก็บเข้าที่มีก็ได้เดี๋ยวมาแลกกระสุนกระสุน
มีมีสองศพเลย
งั้น งั้นงั้นเดี๋ยวไปฟาร์มลาเบนก่อนก็ได้ปะ
เออเราเก็บเองก็ได้
นี่นี่พี่นี่นี่
โอเลเชต
เดี๋ยวรีบหารถแป๊บนึงไอ้เหี้ย
พี่ไปหาแถวถนนได้ไหมแบบไปส่องส่องอะแถว
รถซ้ายระเบิดอ่ะซ้ายบนหัว
mark พี่อะ
อืมอืมอืม
คิดว่าไง
เฮ้ยไฟนอลกับ โอดับเบิลยูป่ะวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนคนคนกูว่าไฟนอลกับ โอ ดับเบิลยู แน่นอน
คนหรือรถ
รถไอ้ปิง
ไปหารถเส้น
ผมรอ red zone นะพี่
อ่าอ่าโอเคโอเค
เออเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมจะแบบค่อยๆส่องดู
ระวังบ้านหน้ามีนะเว้ย
บ้านไหน
โอเคโอเค
เออบ้านบ้านหน้าน่าจะออกน่าจะออกน่าจะไปตัดรถไดเปชัวร์เลย
บ้านหน้าคือ
หน้าพี่โออ่ะ
บ้านบ้านสลัมบ้านสลัมพี่
บ้านขวาเนี่ยเหรอเออ
บ้านขวาสลัมเออ
เออบ้านสลัมบ้านสลัม
อ๋อนั่นไงเออ
เราไปหารถก่อนก็ได้
ที่มีรถอะ
พี่หารถพี่ว่าลาเป็นมีรถ
น่าจะน่าจะเป็นโอเคน่าจะเป็น โอ ดับเบิลยู กับ Final วะดูจากทรงละ
อ่านกักไว้ก่อนได้ไหมอย่าให้ใครเข้าอ่ะแต่พี่ได้รถแล้วพี่มาเติม
ได้ได้ได้
โอ ดับเบิลยู เหลือตัวเดียวเอง
ได้ได้ได้
กับไฟนอลก็น่าจะเหลือตัวเดียวมั้ง หรือไม่ก็สองอะถ้าเจอเขาก็โถมได้เลยนะเว้ยถ้าโถมอะ
โอเคโอเค
ไฟนอล มีมอไซค์จอดด้วย
มอไซค์เหรอไอ้เหี้ยมึงตาดีจังวะ
อืมมอ
มอ มอไซค์มันอะ
มอไซค์จอดตรงนั้นอะ มันดูกล้องผมหรือเปล่ามันเลยเห็น
ไม่ไม่ก็พี่โอก็เห็น
อ๋อเหรอมันบั๊กเห็นปะ
เห็นหมดแหละไอ้เหี้ยมันจอดอย่างนั้นนะ
ไปปิ้งไปหารถข้างบนเลยเดี๋ยวพี่ไปหาลาเบนเอง
ไปอยู่โอเคแยกหานะ
โซนผมไม่ค่อยมีอ่ะพี่รถอ่ะโซนไอ้ถนนที่ผมบอกอ่ะ ไม่มีเลยทั้งเส้นอ่ะ
อืมอืมอืม
แบ็คคอป
กักโพไว้ก่อน
แบ็คคอปยิงยิงกับเอ็ด เคเคพี่กักอยู่โหแม่ง red zone สองรอบ
ปั่นจัด คิงโทนี่
มันตี้อะไรอ่ะที่ที่เรายิงตายเมื่อกี้
ไฟนอลไฟนอล
ไฟนอลกับ โอ ดับเบิลยู
โอ ดับเบิลยู จะขึ้นเขมปะวะใช่ปะ
อืมมันจะมาเคลมเรา
ทรงพระไตรปิฎกมาขนาดนี้เออทรงพระไตรปิฎกมาขนาดนี้ละไอ้เหี้ย
ตอนแรกคุณนึกว่าเป็นตี้มันนะเว้ยไอ้เหี้ย
พี่พี่โอพี่โอ
เออเออผมก็นอตตี้มันผมเลย
พี่โอ
ว่า
เอะใจ
พูดมาดิโทนี่
พี่ไบร์ทเรียกอ่ะ
ได้มอไซค์วะไอ้เชี่ย
เรียกทำไมอ่ะ
บอกแป๊บหนึ่ง
ฟู
มอไซค์สามซอเอ้ยสามล้อสามซอเชี่ยเลย
พี่ไบร์ทบอกแป๊บเดียวขอคุยด้วยหน่อยพี่โอ
ฟูแบ็คคอปแล้วก็เอ็ดยิงกันสามตีเลย
อืม
อ๋อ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 ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โอเล่นไปก่อนพี่ไบร์ทจะคุยกับผมแป๊บเดียว ผมจะปิดไมค์สักครู่พี่เล่นไปกันเลยนะครับ
ผมได้มอไซค์สามล้อว่ะ
ทำไมไม่ให้อินเกมก่อนวะ
ผมได้มอไซค์สามล้อว่ะพี่
อืม ต้องหาอะ
อันนี้ผมผม ผมไปเอานะ ไม่งั้นไม่มีรถเลยเฮีย
อืม ใช่ มีรถเคลื่อนปิง
อืม
What the fuck ต้องไม่เอาสามล้อหรอกมั้งพี่
แต่แถวโซนมาร์คผมอะไม่เห็นเลยนะพี่ไม่เห็นรถสักคันเลยที่มันแบบขึ้นไปอะ
ปิงมึงว่ามึงเกี่ยวได้ไหมมันกำลังไปหามึงมันกำลังไปบ้านนี้
มันขับไปละ
น่าจะ บี เค เว้ย
มันขับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่แม่งเก็บรถไปหมดละ
มันจะวกเข้าทิมบ้านติ๊กเหลืองไอ้ปิง
เฮ้ยโอ้โหอยู่ในบ้านไอ้เชี่ย
มันทิมติ๊กเหลืองนะเว้ย
ต้องรอมันออกก่อนต้องรอมันออกไปก่อน
พวกพี่พี่โอไปหามุมเขียวจับจ้าบได้ปะเขียวแม่ง
ติ๊กส้มตัวหนึ่งอ่ะ มันอยู่เหลืองใช่ปะตรงนี้
เออมันทิมเขาติ๊กเหลืองมึงเนียนไปเลยระวัง
วงเปลี่ยนนะ
อืม ไม่มีรถอ่ะ
อืมเขาแบ็คคอปโคตร
เกี่ยวมาได้ปะล่ะ
ปิงปิงปิงพยายามวัด
สวย
เดี๋ยวกูต้องเกี่ยวกูต้องเกี่ยว
ใจออกมาได้ไหมอ่ะพี่ว่า พี่อยากได้รถมากกว่าต้องเกี่ยวอ่ะ
เอองั้นก็ออกมา
ตัวตัวเราครบอ่ะเรา
ใช่ใช่คิดว่างั้นเหมือนกัน
โอเคโอเคไม่เสียงนะ
เราไปเรา เออ ขับรถมารับแล้วไปด้วยกันก่อนดีกว่า
ไม่ได้รถอะดิพี่
ฟูโดนแบ็คคอป
ไอ้ปิงไม่ได้รถเหมือนกันพี่
อ้าวสามล้ออ่ะ
ไม่สามล้อมันจอดหน้าบ้านเลยมันอยู่หน้าบ้านเลยไงผมเลยเก็บไม่ได้
หน้าบ้านมันเลยเหรอ
อืม เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองวิ่งไปหาแถวโพดูเผื่อได้เกี่ยวสักคันนี่เฮีย
ปิงกับพี่มาวิ่งใกล้ๆกันก็ได้เผื่อเกี่ยวเฮี้ยนี่ได้
ได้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 
ถ้ามันมูฟลายขวาพวกพี่เกี่ยวได้แน่นอน ทำไมกล้อง
ผมว่าผมต้องขึ้นเขาไปเล่นโซนเนี้ยพี่หาพวกพี่ก่อน พี่ว่าไง
รถมาทางพี่
เอจีนสีบะนอกวง
อยู่ไกลนะพี่โอ
เออ
รถห้าม
สี่ร้อยเมตรอะ หนึ่งนาทีวะ
สี่คันเลย
ผมต้องขึ้นผมต้องเดินขึ้นเขาอะพี่ว่าไง
ไปทางโบสถ์ไปทางโบสถ์ไปทางโบสถ์สี่คันเลย
ไปทางโบสถ์พี่หัน
ไปทางผมอะนะ
อืม
ใช่
โอเคโอเคผมเนียนก่อน
ไล่ได้ไหม
มันทิ่มผมแน่พี่ ให้ไล่ใช่ไหม
อ๋อมันมันมัน curve มัน curve เก็บยามัน curve ซี
โอเค
โอเคโอเค
ปิงมีรถไหมแถวปิงอ่ะ
ผม
เราต้องวัดใจขึ้นนี่ว่ะ
ไม่มีเลย
เราต้องไดอ่ะ
ผมจะวิ่งให้ให้ผมวิ่งหา position ก่อนโอเคไหม
ตอนนั้นมีมอไซค์ไงปิง ใช่พี่อยากให้เองไหลเข้าไปเลยเว้ย
ต้องมี
ผมนะหมายถึงผมใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคงั้นผมเดินผมเดิน ผมต้องเลือกแล้วล่ะ
อ๋อโอเคมอไซค์นี้ใช่ไหม โอ้ดูศพดิวันนี้ ว่าโอ
แต่พี่เอารถเอารถไอ้นี่ไป
ดับเบิลยู ก็โอ ดับเบิลยู โอเคโอเคเดี๋ยวมาเก็บมอไซค์มา
อืม
อยากเอ้ยผมอยากรู้ว่าศพใครวะเฮียเออ โอ ดับเบิลยู จริงด้วยวะเฮีย มาพี่โอ
ไปนี่เดี๋ยวพี่เอารถไอ้นี่ไปดีกว่าไหม
มันไม่ใช่ว่าพังแล้วเหรอพี่
ยังยัง
ลองดูดิ
ไอ้ปิงไอ้เอ้ยไม่ใช่ปิงไอ้โทนี่มึงดูพี่ดิ
โอ้เทียบ
อันนี้ยังไม่มาเลย
มึงคิดว่าไงโทนี่
ปิงพี่ขอโทษว่ะ
ฮะ
กลับมารับพี่หน่อย รถไม่ไหวเลยเฮีย
มึงดูพี่มึงดูพี่โทนี่
รับทราบ รับทราบ
ไหนวะ
มึงคิดว่าไงล่ะพี่แซ่บปะล่ะ
พี่พี่โอก็ฟาร์มศพมันดิพี่พี่โอฟาร์มฟาร์มเก็บยาดิพี่
คือกูเดินผ่านมาตั้งแต่โบสถ์อะ
นี่ไงเก็บมาแล้ว
เพราะว่ายาโอเคยามีประโยชน์
แสดงว่า
ดักคอพวกกับกู
โอดับเบิลเหลือตัวเดียว
ไปรถมาหลัง
กูกูเหลือตัวเดียว ผมเดินไม่ได้
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ ขับไปเลยขับไปเลยขับหักขวา อ่านรอรับ
โอเคพี่
พี่อ่านรอรับหน่อย
mark หน่อย mark สีหน่อย อ๋อตามมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตามมาเลย
ติ๊กฟ้าติ๊กฟ้า
ยิงได้จากไกลเลยได้ปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ปิงเข้าให้ลึกเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
เข้าเนินนี้ไปเลยตึกเหลือง
มันไม่ตามพี่มันไม่ตามมันไม่ตาม
แม่มาไงวะ
จอดจอดจอด
ลงลงลง
หันตามเพื่อนมาเลยพี่
ขึ้นเขาได้ปะวะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเก็บให้
มี อืมอืม
ไม่มีนะ
ระวังระวังเผื่อมันเนียนเหมือน ดี โอ ดี ตอนนั้น
ขึ้นเขาซ้ายได้ปะ
สามสิบแปดคนนะเว้ย
เออต้องขึ้นเขาซ้ายว่ะพี่พี่อาจพี่อาจจะได้รถเว้ย
อืมผมก็อยากขึ้นเหมือนกันผมขึ้นนะโอเคโอเค
ไม่ไม่ไอไอปิงมึงเอารถมึงอะไปขึ้นเลยเว้ย
ต้องตีเขา
ขึ้นกับอ่านไปเลยเดี๋ยวพี่อาจจะวิ่งซึมได้ถ้าเกิดมึงยึดไฮกราวอ่ะพอนึกออกปะ
โอเคโอเค
โอเคงั้นงั้นพี่รอใต้
พี่จะซึมบ้านนี้ไปเรื่อยๆเว้ยบ้านติ๊กเหลือง
บี บี บี
เอาไม่ยังน็อกอยู่นี่หว่ายังไม่หมดยังไม่หมด
บี ไม่หมดเลยตามเลยตามผมเก็บฟีดให้พี่ผมจะพยายามเก็บ
อ่าได้ได้
ชนกับอ่านแล้วขึ้นไปเลยเดี๋ยวบ้านบ้านบ้านโล่งอ่ะพี่เข้าเอง
เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ย
อืม
มีอะไร
รถมึงดูรถดิรถอยู่ไหนไม่รู้นะ
ตกใจ
เอ้า
รถลอยขึ้นไปบนฟ้านะ
ต้องขึ้นฝั่งซ้าย
เอารถหายเฉย
อืม
พี่กำลังซึมเข้ามานะ
เฮ้ยมีคนอยู่บ้านหนู
Enemies ahead!
หนูเชี่ยอะไรสัตว์น้อง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้บ้าน
ในในเครือข่าว
เฮ้ย
นี้มีคน
ของผมได้ปะ
เฮ้ยไอ้ปิงใจเย็นมึงเนียนแล้วมึงรอเกี่ยวรถมันได้นะเว้ยมาขึ้นกับพี่อั๋นน่ะ
ได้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  รอก็เชี่ยแล้วเมื่อกี้ปืนพี่ลั่นกี่นัดเนี่ย
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มันออกแล้วมันออกแล้วเอ้ยเอาคันสุดท้ายปิง
Watch out!
เอาคันนี้
พวกพี่รอเกี่ยวได้ปะ
ไม่มี flare ด้วยไอ้เหี้ย
รอนอนยิงอ่ะนอนยิงพร้อมกันเลยอ่ะแบบระเบิดชุดเดียวอ่ะ
มันจะออกทางไหนโทนี่ติ๊กในแมปให้พี่หน่อย
ออกทางข้างหน้าเลย
มันจะออกทางนี้เลยพี่ติ๊กติ๊กฟ้าผมเลยมันจะออกลายนี้เลย มันต้องออกทางนี้อย่างเดียวเว้ยพี่โอ
พี่โอน่าจะเกี่ยวได้
มีรถออกทางนี้ด้วย
แต่เรา แต่เราได้
มันออกยังสเกีย
ยังยังยังได้ลากยาวเลย มันเก็บ flare อยู่
มันเก็บไปอยู่พี่โอเนียนเนียนเนินซ้ายได้นะเว้ยเนี่ยผมว่ามันต้องพุ่งมาลายนี้เว้ยถ้ามันตะเลิดอ่ะเออ
ตอนนี้ใช่ไหม ตรงตรงพี่ใช่ไหม
เออเออ
อืม มันเก็บ flare อยู่
มันถ้าถ้ามันพุ่งมาผมว่ามันต้องพุ่งมาแอ่งนี้เว้ยเนี่ยแอ่งนี้เลยอ่ะ
มันจอดรถหลัง flare ด้วย ไอ้ยออกจอดจอดใกล้ละใกล้ละ ออกละออกละออกละ
พี่อัน
ออกทางไหน
เข้าไป
Watch out!
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทางนู้นทางนู้น
Watch out!
เอาคันไหนเอาคันไหน
เนี่ย คันแดงคันแดงคันแดง
คันแดงนะคันแดงนะโอเคคันแดงคันแดง
ไปเลยไปเลย
มันออกซ้ายพี่โอซ้ายแถวติ๊กฟ้าพี่
เจ็บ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 คันแดงเจ็บ
นอนนอนสเปรย์ก็ได้ รถมาระเบิดคันนึงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมันโดนรับเหรอ
เฮ้ยมันโดนหน้ารับปะ มันโดนรับเหมือนมันโดนรับเลย
เออมาโดนรับจาก power grid
มันโดนรับหรือพี่รับมัน มันจอดนะมันจอดพี่
เฮ้ยมันรับมันรับมันไปจอดเนิน power grid เต็มเลย
Enemies ahead!
พี่โอเดี๋ยวผมรีบตามไปนะ
อืมอืมอืม
ซึมเดียวซึมเดียวปะ
เนี่ยพี่โอเห็นนะเห็นปะเห็นปะพี่โอซ้ายโดดเช็คชื่ออยู่
วงวงมันจะบีบแล้วอะ
ซึมเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รถเองหายว่ะหรือพี่บักไม่รู้นะ
ค่อยๆเล่นนะเว้ยพี่
หน้าพี่
มอไซค์เองเมื่อกี้
ดูดิ
รอแป๊บ
หึ ได้เลย
mark หน่อยผมอาจจะค้ำได้
Watch out!
เนินหน้าพี่โอติ๊กติ๊กฟ้าเลย
โอเคโอเค
ตัวค้ำไกลสองตัว
พี่ไม่เห็นตัวว่ะหรือว่าเลขมันบังวะเลขมันอาจจะบัง
เอามอไซค์มาเลยอ่ะ
ใจเย็นนะพี่เป็นจังหวะรอรอผม มอเตอร์ไซค์มันบินบินหายไปไหนไม่รู้
อ๋อตัวกราฟพี่มันไอ้นี่ไปละถอยไปละ
ขับไปแล้วขับไปแล้วขับมากี้ออกคันนึงอ่ะ
ไปแล้วพี่ขับไปแล้ว
วิ่งไปห้องน้ำตัวหนึ่งวิ่งไปห้องน้ำตัวหนึ่ง
ห้องน้ำหน่อยเดี๋ยวกูติ๊กให้
มันเทียมเข้าเผากิจหมดเลยพี่
Watch out!
เฮ้ยเฮียกูโดนเนียนเย็ดแม่มันเนียนนี่
Watch out!
กูนึกว่าตัวเดียวกับบักกี้
โหยากละ เราเราซึมเข้าไอแซนได้ปะ
เราซึมเรามีรถนี่
ไม่มีพี่ไม่มีรถมันลอย
โอ้โห
บักหายเหรอบักด้วยอะ
อืมเออบักหายบักหายผมซึมเข้าไอไอ้นี่ได้ปะแซนมาตินอะ ซึมเข้าขวาเลยอะ
ซึมเลยคุยกัน
ได้ได้ได้
ซึมซึมซ้ายเหรอ
ไอ้เหี้ยรถก็หายโอ้ what the fuck
ดวงสวยจัดเฮีย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สาริกาดงไปโดนรับแล้ว
สาริกา สาริกา
พี่ แต่ละชื่อ
งานไม่ต้องไม่ต้องถือปืน
เหรอ
เรียพอผมเห็นเข้าเข้าคอ
พี่ไม่มีใครยิงพี่หรอก
รู้แล้ว
เลยว่า
เมื่อกี้เพิ่งเติมยาเสร็จ
พี่เดาไม่ผิด
สาริกาดงโดนสองตีรับเลย
เฮียรถหายไอ้เฮียโคตรบ้าเลยสัส
นี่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 ข่าวนี้เลยเห็นปะล่องล่องผมเลยเนี่ย
อ่า
ผมว่าแล้วพอวงวงหนีพวกพี่ตายแล้วเหรอ
มันจะไม่ตายเว้ยถ้ามอไซค์พี่
แล้วพี่โน้ตตายเพราะอะไร
น่ารักไปให้
ไม่หาย มอไซค์อยู่ดีลอยขึ้นฟ้าหายไปเลยเ
เอาเมื่อกี้ยังเอ้ยนี่ไงมีรถ
เฮ้ยรถตู้รถตู้รถตู้
ย็ดแม่
แล้วน้องอ่ะ
รถตู้
ก็นั่นอะมอไซค์คันนั้นอะ
ไอ้บิงเก็บยาศพมันได้นะเว้ย
ไม่น้องก็ตายหมดแล้วเหรอ
ไม่ตายมันเข้ากันได้
ไหนวะศพมัน
ไม่ใช่
เชี่ย
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
ศพพี่โอปะ
หึ
พี่โออะโอริโอสาม
ตัวเราตาย
ไม่
ไม่
สี่เหลือง
โอ้โหอยู่อยู่ย่างไก่เพื่อน
ตายยังอยู่เลยเนี่ย
อ๋อพี่พี่ตายคนเดียว
เราจะเข้าเวไหนเนี่ยผมว่าไปเว
เออพี่ต้องเดินไงพี่จะเดินเปิดทางให้พวกมันเข้ากัน
ทะลุว่ะต้องทะลุว่ะ
ก็ไม่ไปคุยกับน้องอ่ะ
ต้องรู้ไปที่ฟ้าทะลุลาถนนไปเลยอะ
เอ้า ก็เห็นไอ้โทนี่บอกว่าเรียก
โอ้
แต่มึงต้องหา
ให้กู
ยเฮีย
timing สวยๆนะ
เข้าไป
ให้พี่ไปรับไหม
ไม่ไม่พี่โทนี่คือผม
เออต้องมารับ
ระเบิดแล้ววันนี้
เรียกมัน
พี่อันต้องมารับ
พอผมเห็นมันตายผมเลยเรียกมัน
แต่ถ้าไปรับเราอาจจะไม่รอดเลยนะเว้ย
อ๋อโอ้ยเฮียได้รถสองคัน
มันไม่เห็น
พี่ว่าไง
มันถือปะ
อ๋อ
ทำไมไม่เพราะวงมันวง
คือผมบอกว่า
อ๋อ
แล้วว่ายาพี่น้อยด้วยมี
เออ ไป
โอ้
สอง
ขอพี่โอเขาก่อนเดี๋ยว
ยเฮียโทนี่โคตรเอ๋อเลย
ได้ได้ได้อยู่อะไป
คือผมอาจจะไปบอกว่าเออไอ้โทนี่ไปบอกพี่โอก่อนว่าพี่ขอตัวแป๊บนึง
ต้องขับไปเลยนะบิงมึงมึงจะไปไหนอะ
เข้ายากนะเนี่ย
หืม
ปิงปิงปั๊มน้ำปั๊มยาไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้โอขับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่ก่อนนะมันได้รถแล้วมันเข้าได้เว้ย
อ่าโอเคพี่โอเคไม่หมายถึงว่า
เก็บศพแป๊บ เอายาอย่างเดียว
ซี เอส iMac ตักรถได้
ยามีเยอะไหมมีกี่ก้อนแบ่งพี่สักก้อนหนึ่งก็ได้อะ
มีมีสามก้อนข้างในผมเก็บ bandage เยอะ
วงเจ็บนะวงเนี้ยพี่ว่าอย่าเก็บรถเลยนะเขารู้ไปเลย
พี่ก็ต้องเก็บ bandage เยอะเหมือนกัน
อืมผมเก็บมาไม่เหลือเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปั๊มยา
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวความให้ก่อนเดี๋ยวความให้ก่อน
เขารู้ไปเลยดีกว่าไหมคันเดียว
จะเข้าไหนปิง
มียาอะไรเนี่ย
มียี่สิบแปด
ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องดีแล้วเดี๋ยวไม่ทันสิบวิแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยวงจะบีบอีกแล้ว
แอนกินน้ำไม่เต็มดิ ขับไล่
ไอ้เหี้ย
ทัน
ไหนอ่ะ
คุณนึกว่าตี้นั้น
พี่ว่าทันวงวงนี้ไม่น่าจะแรงพี่ว่าลายขวาอาจจะได้
แต่พี่ติ๊กให้โทนี่ติ๊กแผนไว้
ลายซ้ายพี่ว่าแตกกว่า
พี่ว่าเนินเนี้ยมีแน่นอน
อย่าอย่าให้ไปเนียนเว้ยเอออย่าให้
ไปใต้เนินไหมใต้
ใต้เนินใช่อย่าให้ไปเนินใต้เนิน ลาถนนไปเลยปิงเฮียทางที่เร็วที่สุด
แอนขับนะสามสองหนึ่งผมจะปั๊มยา
การครับลาถนนไปเลย
รถแม่งอืดจังวะ
ไปเลยต้องไปแล้ว
รอบมันยังไม่มารอบยังไม่มา
เอาไปเดียวไม่มา
ไอปิงไอปิงตอนใกล้จะถึงมึงง้าสโมกรอเลยนะเว้ย
เออติ๊กติ๊กฟ้าก็สวยนะแต่จะโดนขังไหมวะ
ไม่โดนไม่โดนอ่ะติ๊กฟ้าโบโบโบอยู่ติ๊กฟ้าโบอยู่ไม่มีคนเลย
ให้สองแผนให้สองแผน ให้สองแผน เออไปได้ไปได้ไปดิ
ฟ้าฟ้าขวาบนอ่ะขวาบนดูโบ
ขวาบน
เออ
ขวา
ขวาบน
รู้รู้เอ้ยฟ้ามีขวาบนมีขวาบนมี
บนดูโบ
เราเราจอดข้างล่างตื้นได้นี่
ไม่ไม่ไม่ขวาบนใกล้ดิ
ห้องน้ำได้ไหมห้องน้ำได้ไหม
ไม่ผมติ๊ก
อ่าเอาเล่นเล่นเล่นนั่งงานเลยเอาเอาเอา
ห้องน้ำมีห้องน้ำมี
ห้องน้ำมีคนไหวเหี้ย
เล่นตาเนินมันเล่นตาเนินมันใจเย็นสโมกก่อน
โอ้ fuck motherfucker
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
แล้วปั๊มไปเลย
อยู่ซ้ายปิง
มันไม่ออกมารับมึงหรอก
เอ้ยมันวิ่งมาล่างตัวหนึ่ง มันเดินเอาพี่มันเดินเอา
สวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ซ้ำหนึ่ง พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
เฮ้ยได้มันได้มันผมคำตัวบนให้
ไม่ต้องรีบพี่มันเหลือเศษมันเหลือเศษเหมือนกัน
ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวตัวเดียวอ่ะตัวเดียวตัวเดียว
ข้างหน้าพิมพ์เลย
ปล่อยเล่นไป
เจ็บ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยพิมพ์โดนข้อความ
มุมมันได้เปรียบเฉย
มึงได้เปรียบจริง
ไม่หัวแตกแล้วอ่ะ
ๆสวยแล้ว
พิมพ์โดนกดโดนไอตัวข้อความ เดี๋ยวดู replay แบบ